นิทานก่อนนอน ตอน คนชอบทะเลาะ มีชายอยู่คนหนึ่งเป็นคนที่ใจร้อน มุทะลุดุดัน หากว่าเขาไม่พอใจใครเขาก็จะหาเรื่องทะเลาะ อย่างน้อยที่สุดก็จะด่าว่าเสียหายหาย โดยไม่สนใจว่าคนนั้นเป็นใคร หรือว่าอยู่ณสถานที่แห่งใด มีอยู่วันหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งดื่มสุราอยู่กับสหายของเขา ก็มีคนเดินมามองหน้าเขาแบบไม่เป็นมิตร ทำให้เขาเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจเดินไปหาชายคนที่มองหน้า พร้อมกับหาเรื่องทะเลาะ ซึ่งสุดท้ายก็เกิดเรื่องชกต่อยตีกัน แม้เพื่อนของเขาจะห้ามปรามอย่างไรเขาก็ไม่ฟัง นอกจากจะทะเลาะกับคนแปลกหน้าแล้ว เขาก็ยังชอบทะเลาะกับเพื่อนของเขา หากว่าเพื่อนของเขาพูดจาไม่เข้าหู หรือว่าพูดจาที่เป็นในลักษณะที่ดูถูกเขาแล้ว เขาก็จะโมโหขึ้นมาโดยทันทีทันใด ข้าว่าเจ้าอย่าไปหาเหมยหลินเลย พ่อของนางไม่ให้เจ้าพบนางหรอก อีกอย่างนางก็หาได้มีใจให้กับเจ้าไม่ สหายของเขากล่าวเตือน เมื่อเขาจะไปหาหญิงสาวที่เขาหลงรัก แต่แทนที่เขาจะขอบอกขอบใจในความหวังดี เขากลับโมโหโกธาขึ้นมา เจ้าพูดอย่างนี้เจ้าหาว่าข้าไม่ดี หรือว่าเจ้านั้นจะเกิด หรือว่าเจ้านั้นจะกีดกันข้าไม่ให้รักกับเหมยหลิน เขาตวาดเพื่อนของเขา ข้าไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่พ่อแม่ของเหมยหลินกล่าวให้พ่อแม่ของข้าฟัง ข้าไม่เชื่อเจ้าอยากจะมีเรื่องกับข้าใช่หรือไม่ เหตุการณ์เช่นนี้นั้นมีบ่อยครั้ง จนชื่อเสียงเรื่องการชอบทะเลาะของเขากระจรกระจายไปไกล จนในที่สุดกว่าเขาจะรู้ตัวอีกที จากคนที่เคยมีเพื่อนมากมาย เขาก็กลายเป็นคนที่มีเพื่อนน้อย และเพื่อนที่เหลืออยู่นั้นก็หาใช่เพื่อนแท้ไม่ เป็นเพื่อนที่คบกันเพียงผิวเผิน หาใช่เพื่อนที่รู้ใจอย่างจริงจัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ชอบทะเลาะวิวาทย่อมจะมีมิตรน้อย